กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้เดี๋ยวเรามาท้าพิสูจน์กันท่านผู้ชมกับ RC 100 เลิฟคันนี้เครื่องเดิม นะครับเดิมอันนี้ฝาไม่ปาดไม่แยงคาบูเดิมคือคันนี้แม่งเดิมเดิมทุกอย่าง ยกเว้นสเตอร์ไล่เป็น13 32มาพิสูจน์กันว่าน้ำมัน1ลิตร วิ่งได้กี่กิโลพอดี เมื่อวานผมโพสต์ถามในกลุ่ม RC ผมอยากรู้ว่าอัตราสิ้นเปลืองการกินน้ำมัน มันขนาดไหนก็โดยรวมๆเนี่ยเขาจะบอกว่ากิโลละบาท ก็ประมาณว่าเราเติม30เท่าไหร่วะตอนนี้น้ำมันมันลิตรละ38ไหม38 บาทมันจะไม่ได้ประมาณ30โลก็คือลิตรหนึ่งอะ ลิตรหนึ่ง อย่างมากๆสุดเลยมากสุดๆคือเห็นแบบ มากสุดแล้วก็แบบคนคอมเมนต์เยอะที่สุดนะคือ30กิโลต่อลิตร30กิโลต่อลิตรเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำมัน1ลิตรวิ่งได้กี่กิโล คืองี้ ผมทำการต่อถังแยกท่านผู้ชมแต่ยังไม่ใส่น้ำมันนะถังแยกลงคาบูนะครับอยู่ไหนวะ นี่ลงคาบูนะครับ แล้วก็ตวงน้ำมันแล้ว2ขวด นี่ น้ำมันใส่ขวดเนี่ย2ขวดมันจะเท่ากับ1ลิตรพอดีคือตวงมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า1ลิตรวิ่งได้ถึง30กิโลอย่างที่เขาว่าไหมแต่บางคนก็บอก25นะจะวิ่งได้ใกล้ไกลหรือว่าประหยัดหรือแดกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของรถด้วยนะคันเนี้ยรู้สึกว่ารถคันเนี้ยท่อมันจะตันเดี๋ยวเราจะมาผ่าท่อคลิปหน้ากันนะครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวมาท้าพิสูจน์กันว่า1ลิตรได้กี่กิโล หลังจากนี้ผมจะไปเอาของที่โรงกลึงคือผมจะไป บ้านหมอ ไปบ้านหมอแล้วก็วนไป ท่าลาน วนไปท่าลานแล้วก็กลับมาวังแดง นะบ้านผมเนี่ยถ้าไปบ้านหมอนะแถวโรงพยาบาลบ้านหมอโรงกลึงแถวโรงพยาบาลบ้านหมอเลยอ่ะ จับจีมันได้ประมาณ14กิโลประมาณ 14-15 กิโลประมาณนี้แหละ ถ้าเราไปกลับอย่างเดียวอ่ะมันก็จะตีเกือบ30โลก็น่าจะหมดถึงลิตรพอดีแต่ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะวิ่งได้กี่กิโลนะครับมาท่านผู้ชม เดี๋ยว น้ำมัน ครึ่งลิตรแรกเราจะใส่ไปก่อน ผมจะพยายามไม่ให้มันหกนะ ก็มีกระชอกไปบ้าง โอ้ ถังนี่ก็ได้ประมาณ 0.8 ลิตรนะครับแต่เดี๋ยวเราเอาไปขวดหนึ่งก่อน เติมไปก่อนขวดหนึ่ง โอ้โอ้โอ้พุ่งพุ่ง จะรั่ว <laughs> น่าจะได้ต่ำกว่าลิตรนะแต่ก็ไม่เป็นไร มาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเทสกันว่า ครึ่งลิตร ถึงไหนจะถึงโรงพยาบาลบ้านหมอไหม เดี๋ยวผมต้องไปส่งของก่อนนะ ส่วนเรื่องการขับขี่เนี่ยน่าจะสัก 60-80 นะ เรื่อยๆ RC เนี่ยแม่งดึงดีกว่าคิดตั้งนะ มันจะเรียกรอบได้มันกว่านะครับ แล้วก็บิดเนี่ยบิดมันจะมาเร็วกว่าคิดตั้งแต่ท้ายมันลึกไม่เท่าคิดตั้งอ่ะ เนี่ยขนาดเกียร์สี่นะ เนี่ย เรียกมันมา ไอ้ผ่านหลงทุกทีเลย หลงเกียร์แล้วผู้ชมเองไม่มีสี่เกียร์ ที่ต่อไปนี่ก็ไม่มีห้าเกียร์ กูจะเกินไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอตัวไปส่งของก่อนนะ ผู้ชมตอนนี้คือผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว กดยังไงวะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเราไปวังแดงใต้นะ ใช้ เป็นระยะทางกี่กิโลนะครับ8 กิโลเห็นไหม ตอนนี้เดินทางมา8 กิโลแล้ว8 กิโลหมดไป ครึ่งถัง ก็เท่ากับ8 2 16ก็น่าจะ ได้อีก8 กิโลนะครับเดี๋ยวลองดูนะว่าไปถ้าไปโรงพยาบาลบ้านหมอกี่กิโลนะจะหมดหรือเปล่า ไปโรงพยาบาลบ้านหมออีก5 กิโลตีกลมๆนะครับ8 5 10 13 3 กิโลจากบ้านผมไปโรงพยาบาลบ้านหมอนะประมาณ13-14 กิโลอ่ะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อ คันเนี้ยถ้าดับเครื่องแล้วแม่งระบบสตาร์ท3 รอบ รอบที่3มันจะติด ส่วนเรื่องการขับขี่เนี่ยน่าจะสัก60-80นะเรื่อยๆ เฮ้ยท่านผู้ชมน้ำมันมันก็ยังหมดไม่เท่าไหร่นะ ก็ถือว่ายังเหลืออยู่นะมันยังไม่หมดเกลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่โรงกลึงนะ นะครับ ผมจะเติมน้ำมันไปเลยดีไหมวะพอถ้าเติมไปอ่ะมันล้นแน่นอนเลย เดี๋ยวไปเติมใกล้ๆท่าลานดีกว่าเดี๋ยวลองดูว่า เดี๋ยว มันก็เหลือไม่เยอะนะเนี่ยดูแบบแนวตั้งจริงๆอ่ะเดี๋ยวเติมไปอีกหน่อยก็แล้วกันไม่รู้ว่าจะเติมได้เต็มหรือเปล่านะ เอาแค่นี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวแม่งหก อันนี้เหลือนะ เพราะว่ามันใส่มันจะล้นละ เดี๋ยว นี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองแบบขี่แบบ ประหยัดน้ำมันเดี๋ยวเราขี่แบบเรื่อยๆดูว่า มันจะกลับบ้านได้ไหมเพราะตอนนี้มันก็10กว่าโลแล้วอ่ะ14โลนะครับเดี๋ยวไปท่าลานอีกเดี๋ยวเราดูก่อนว่าท่าลานกี่โลวะ เดี๋ยวผมจะไปที่นี่มันจริงๆมันประมาณ9กิโลแหละแต่ว่า GPS มันพาไปเห็นนะ มันพาไปอ้อมตรงนี้นะครับแต่ก็อาจจะใช่ว่ะเพราะว่ายูเทิร์นมาเลยร้านเขาไปหน่อยนึง อันนี้ประมาณ14กิโลเดี๋ยว เนี่ย12กิโลถ้วนๆนะครับ ทำไมมันไอ้นี่วะ ทำไม อ่ะ12กิโลนะ น้ำมันเติมเต็มถังนี่แล้ว เดี๋ยวเราจะขี่แบบประหยัดประหยัดดู แล้วดูว่าเราจะกลับถึงบ้านไหมไป คันนี้ต้องใช้ระบบสตาร์ท3ทีนะ2แล้ว <laughs> อะไรวะ รอยันเหรอ ฮะ มาเอาอะไรวะ เดี๋ยวท่อ นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเติมน้ำมันไปอีกนะ เอาที่เหลือเนี่ยแล้วดูว่าจะถึงบ้านไหมนะ ขวดจะปิวไอ้เหี้ย เดี๋ยวดูกิโลก่อน ไม่รู้ในกล้องจะเห็นเปล่านะ15 กิโลเห็นนะ ในกล้องไม่รู้เห็นเปล่านะแต่จากนี่15 กิโลมาดูว่าน้ำมันจะหมดหรือจะเหลือไป
แต่ผมมันจะพูดกลับ
หมด เฮ้ยมันหมดต้องอู่ซ่อมรถพอดี อ่ะเดี๋ยวให้มันไหลไปก่อน ไหลปึ๊บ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  เฮ้ยเอาจริงนะผู้ชมผมว่ามันประหยัดว่ะ
ตอนนี้ท่านผู้ชมน้ำมันหมดเกลี้ยงนะครับ เกลี้ยงถังเลยเห็นป่ะลิตรหนึ่งเฮ้ยแม่งวิ่งได้ไกลนะเว้ยทำเป็นเล่นไปแบบไกลจริงๆแบบจริงๆอ่ะ แบบแม่งประหยัดจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตั้งแต่ร้านที่ผมออกมาถึงเนี่ยกี่กิโลนะ17กิโลท่านผู้ชมทำไมมันไกลวะ <laughs> ทำไมมันไกลอ๋อมันต้องหักนี่ด้วยมันหักยูเทิร์นด้วยเอ้ยแต่ทำไมตอนเรามามัน15กิโลวะ มันใช่ทางนี้ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ยว่า GPS แม่งมั่วป่ะวะ เดี๋ยวนะ ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว มันทั้งหมด17กิโลอ่ะจากที่เรามานะแต่ตอนนั้นผมไม่รู้มันให้ไปทางไหนนะ ถึงกลับมาบ้านได้15กิโลแต่นี่มัน17กิโลคือ มันมาได้ไกลกว่าที่คิดนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านไปคำนวณว่าเราวิ่งกันกี่กิโลน้ำมัน1ลิตรไป มาท่านผู้ชมถึงบ้านแล้วเดี๋ยวคำนวณกันนะครับ ก็จากที่มันดับเมื่อกี้มันห่างจากบ้านผมประมาณ3กิโลนะครับอีก3กิโลคือถึงบ้าน เดี๋ยว มาคำนวณกัน เราก็คิดไปเลยก็ได้เนาะ โรงพยาบาลบ้านหมออ่ะ13กิโลผมตีให้14กิโลอ่ะ จากเนี่ยไปเดี๋ยวใหม่8เมื่อกี้ไม่ต้องนับนะครับเพราะมันเป็นเส้นทางเดียวกัน จากนี่ไปผมให้14กิโลเลยก็จากโรงพยาบาลบ้านหมอนะไปท่าลานนะครับ จากโรงพยาบาลบ้านหมอเนี่ยย้อนไปท่าลานเนี่ย ทำไมมันให้ไปยูเทิร์นไกลจังวะ12เนี่ยผมเดี๋ยวผมทดตรงนี้ให้ทดตรงนี้จากที่วนมาแล้วเราไม่วนไปนะเราไม่วนไปผมให้10กิโลอ่ะ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ก็ตีไปก่อน14บวก10นะครับ14บวก10 24กิโลละ ก็คือขาไป24กิโลน้ำมันมันจะหมดตั้งแต่โรงพยาบาลบ้านหมอแล้วเราก็ไปเติมนะครับ24กิโล ทีนี้เรามาบวกอีกจากที่เรารถดับคือ17กิโลนะครับ17เฮ้ยตัวเลขมึงเพี้ยนไปเนี่ยเฮีย40 41กิโลเลยเหรอ ใช่ปะเนี่ยก็คือมันหมดตอนนั้นพอดีนะ เฮ้ยท่านผู้ชมตัวเลขเพี้ยนปะ เดี๋ยวนะบวก17อีกทีนึง41เลยเหรอ น้ำมันลิตรหนึ่งมันวิ่งได้41กิโลเลยเหรอ ใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยถ้าใช่คือแบบมันโคตรประหยัดอะ41กิโลท่านผู้ชมไม่ใช่เล่นๆนะเว้ย เนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยแล้วก็จริงๆมันกลับมาบ้านผมมาอีกประมาณ3กิโล3กิโล44ก็คือว่ามันหมดตอน41กิโลพอดีนะ อันนี้น้ำมันมันก็เกือบลิตรไม่รวมที่6นะ ถ้ารวมที่6ก็คือลิตรหนึ่งผมว่าที่จากที่6ไปมันอาจจะถึงบ้านก็ได้ แล้วถ้าเราขี่แบบ ไหลกว่านี้นะขี่แบบประหยัดกว่านี้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนตอนน้ำมันมันจะหมดอ่ะ ไอ้เหี้ยคือแบบมันน่าจะถึงบ้านนะ ผมทีแรกผมนึกว่ามันจะหมดตรงโค้งแล้วที่แบบเลยปั๊มมาคงจะหมดแล้วล่ะแต่แม่งแบบเฮ้ยแม่งไม่หมดว่ะแม่งเลยมาได้ไกลมากอ่ะใช้คำว่าไกลมากนะผู้ชมโอ้โหเหี้ย RC แม่งเอาเรื่องคันนี้คือลูกเดิมนะจำไซส์ไม่ได้แต่ก็น่าจะไม่เกินไซส์100อ่ะ โอ้โห ไอสัตว์โคตรประหยัดอ่ะ41กิโลเหี้ยบางคนบอก25แล้วก็บางคนก็บอก30มั่งเฮ้ยแต่ผม test แล้วแม่ง41ว่ะสเตอร์13 32ตัวคนขับก็ประมาณเท่าไหร่วะ45ก็ไม่ต่างจากวิ่งรถเปล่าเท่าไหร่นะครับ แม่งประหยัดว่ะก็นั่นแหละตอนขี่ก็อย่างที่เห็นน่ะ <laughs> ไม่ใช่ ถ้าขี่แบบ เรื่อยๆนะเรื่อยๆแบบไม่รีบไม่ร้อนนะ ผมว่ากลับถึงบ้านระยะทาง44 45กิโลน้ำมัน1ลิตร อยู่แล้วเหลือด้วยถ้าไม่ขี่แบบตอนรอบแรกที่กูเจอเวฟนะไอสัตว์กูอยากแก้มือป่ะ <laughs> นะเอาล่ะโอเคนะผู้ชมไอ้เหี้ยคือแม่งประหยัดจริง41กิโลเมตรต่อลิตร กูไม่รู้ล่ะใครเชื่อไม่เชื่อคือกูขี่แล้วมันได้อย่างเงี้ยโอ้โหเหี้ยแบบ แม่งเป็นรถที่น่าใช้ชิบหายเลย นะครับแบบประหยัดคันนี้ขายอยู่นะขายอยู่ถ้าเราออกทริปเนี่ยอาจจะ30กิโลต่อลิตรนะเพราะว่าเราต้องใช้ความเร็วที่เร็วกว่านี้นะครับอาจจะขี่สัก80 100อะไรเงี้ย ก็น่าจะแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประหยัดนะเว้ยแม่งเอาเรื่องเลยอ่ะเอาล่ะโอเคท่านผู้ชมขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจด้วยคลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ